หลายอยู่ นี่ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ ข้างล่างก็มีพี่ หัวเหยียบวะนี่
อืม
หัวหัว หัวเลย น่ะไม่เหยียบอีหลีติ โอ้ย หมู่เจ้าก็ขึ้นได้เนาะฮากไม้หลายปานนี้ พู้นน่ะ ลงไปมีแต่ฮาก แต่ไม้
นี่ มีขาใหญ่
พู้นน่ะฮากมีแต่ฮากแหมบ่หักก็บ่ได้แล้วล่ะ นั่นหักเบิด
อืมได้ส่ำนั้น สั่น
หักกันค่ะ นั่นน่ะ